โปรดใช้สมองที่มีอันอยู่น้อยนิดพิจารณาด้วยนะครับ
อ้าว เริ่มได้เราจะมาล่าผีกันฮ่าฮ่า เปิดไฟ จะรีบไปไหนฟ้า เอ้ย อย่ารีบ ไปเลยไปไปเลยไป เอาไปต่อ
อย่ายุ่ง
ไอ้สัตว์ อ้าว
ไฟดับแค่นี้มันกลัวแล้ว
จะใช้โนคลิปหาเตียงอะ
แล้ว ว่ากูโหดอ่ะ
อ้าวไม่มีปืนระเบิดอ่าโอ้อ้าวเฮดครับ
เฮ็ดเอออาบได้ไหม
ไอโหดเล่นอะไรอ๋ออ๋อไอขี้โกง
ทำไมอ่ะ
โอ้ ตายไปกับมันเลยสมมา นี่ทำให้เป็นอมตะก่อน นี่ก๊อตไปเลย
วิดีโอปัญญาอ่อน
กวนตีน เดี๋ยวตบคว่ำเลย
ผมไม่ผมความไม่เป็น
เดี๋ยวโดนตบ ยังจะใช้โนคลิปอีกเดี๋ยววัดกระโดดถีบเลย
ผมเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นเลือดสาดเหรอ โอ้กระตุกเลย ไปดิ
เตียงก็ได้หาพ่อมันนะ
นี่
ไอ้หลีกทางไปหลีกทางไปทางไป
เลิกโหดได้แล้วเอาเอา
กูมึงอยู่ข้างหลังไม่ต้องกูเห็นมึง อ๋อไม่ตาย
ไอ้โหด
ใช่
ไอ้โหด
ผมคือบุคคล ไม่อันตราย
โหไม่อันตรายจริง อ๋อเอาเอาถล่มบ้านเขาพังหมดเลย
บ้าบิดสิงให้อยู่ตาโก้
เอ้ย เปิดเปิดประตูเปิดเปิดประตู
รับทราบ พ่อไงเฮ้ย
ไอ้ลองก้มๆกดกดดูดิ เอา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 เด็กทารกมากดเล่นเอาเด็กทารกมากดเล่น
ไหนเด็กทารกมึงอะ
เด็กทารกอยู่หลุมโสดนั่นน่ะไอ้บ้านั่นน่ะ น่ะเปิดแล้วมั้ง นี่ไง ไป
แง่แง่พ่อพ่อมึงอะเสียงผู้หญิงคิดว่าจะทำให้กูกลัวได้เหรอไอ้แจ๊ด
เอ๊ ไอ้บ้า
ฮะกูเห็นมึงคือซิติเซนไอ้สัส
มึงจะโหดไปไหน
ไม่เหลือซะเฮ้
ไอ้บ้า ให้พวกบ้า ให้พวกบ้า ไปต่อสิวะมันยังจะร้องไห้อีกนะ
ใช่ร้องไห้แล้วแหละแม่งเป็นยาอ่อนติ๊งต้อง
เอา
เนี่ยคือ
สวัสดี <laughs> ไอ้บ้า
ใช่ผมว่า
มาตากู ตากูมั่ง
โหกากติดคัตเตอร์แม่งเด็ด
อีสัตว์ ได้จัดให้
ใช่ต้องงั้นแหละ
นี่หน้ารำคาญจริงเลย ติดที่อะไรวะนี่เอาหน้ามา ไหน
ไปทำหน้าจ็อกเกอร์เลย
ไหนวะ นี่ แกต้อง ต้องเป็นตัวตลก อู้ <laughs> เอาหน้าใหญ่ๆเลย เออ <laughs> ต้องเป็นมนุษย์รอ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  ไปรอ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 ได้ ไป ปุ๊บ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  จะปะตุปักตบปุงเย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  บ้านผีทั้งน่ากลัวจริงๆ
ใช่น่ากลัวมากเลย
เปิดประตู
ตูกูรู้ว่ามึงมี poison ซอมบี้อยู่นั้น
รู้จำได้เปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ไอ้บ้า
ไขประตูกันดินั่นยิงมัน
เออไอ้กาก
กามัน ใช่กากันทั้งหมดเลย
ยกเว้นพวกเรา
<laughs> ใช่
เปิดประตูให้อัว
ไม่เปิดใช้โนคลิปก็ไม่ได้ไม่ใช้รีโมททำลายประตูแม่งเลย
เปิดประตูให้ตู
กดอีใกล้ๆมาสิวะ
เปิดประตูให้กู
อ๋อรู้แล้วมันชอบไปกระทำรุนแรงแป๊บนึงนี่นี่นี่
อะไรอะไร
ใช้ไดนาไม้วางกับพื้นแล้วกดระเบิดห้องนี้ให้ราบคาบ
ไอ้บ้า เปิดประตู
เชิญเปิดอีกทีดีครับท่าน
น่ารำคาญจริงๆเลย อี พวกน่ารำคาญน่ารำคาญ
อ่าจะดังไปแล้วโอ้ย
น่ารำคาญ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 ศพบ้าศพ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 
กล่าวมาเลยแค่พวกเก็บแคปยาว เออตบปัญญาอ่อนดิ
ศพกาก
ระวังแฟตซอมบี้
แฟตซอมบี้ใช่ไหมแฟตซอมบี้
แฟตซอมบี้
ทำไมไม่มี อาร์ พี จี วะเอาให้ ตูม
เดี๋ยวมันโผล่มานั่นกล่าวเลย
สวัสดี ตกใจหมดนี่
สายหาแล้ว
สต็อก สวัสดีซอมบี้ โว้ว เสียงเฮียวะ
ไม่มีหรอกแค่พวกเฮดแคปฟ้าเฮดแคป
เฮ้ย เฮดแครบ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 กลัวแฉลงใช่ไหม
นายมีอาวุธร้ายแรงไม่ใช่เหรออีโดนายทอกซ่าออกมาเลย
ได้จัดให้ อ้าอยู่ไหนฟะ แน่
สะกิดอะไรอ่ะ
แค่นี้ก็พอละอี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 
โอ้ โหดจริงๆ
เฮ้ย
โอ้
อ้าว เฮ้ยกุญแจ เก็บกุญแจแล้ว
เฮ้ยมีกุญแจให้เก็บด้วย
โอ้สวัสดี อ่าอย่าทำหนู
จัดเลย
เฮ้ย เอ
เอาหัว
เอ เอ เฮ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนู
เอ้ย อืม
อย่าทำหนูอย่าทำหนูเปิดประตู เปิดประตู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  จะสั่นหาแม่มึงอะ เปิดประตูให้กูเออ อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นไม่มึงสั่นไม่สั่นไม่สั่น ประตูอยู่ไหน
โอ้ไหนเอาไว้ไหนเราสั้นสิ
ไหนวะ
โอ้ต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่นอนเก้าพันน่ะ
ไง นี่เก้าพัน มันคือพลังมากกว่าเก้าพันโอ้ยตกใจหมดเลยอีโอ้ยโอ้ย
ระเบิดมัน
โอ้โห
โอ้โห แตกเป็นพลุเลย
Holy shit มา แบบเมื่อกี้ทำคอมค้างนะ
ไอ้สัตว์ระวังตกตกลงมานะหัวกล้วย
นี่ ไหนศพ
เนี่ย
หวัดดีเพื่อน
ให้กูจังเลย
เอาเพื่อนมาเล่นด้วยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหวัดดีเพื่อนนี่ เอาเพื่อนไปด้วย เฮ้ยหวัดดีเฮ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้ย head crab
มันเหี้ยอะไรวะเฮดแคป
head crab head crab head crab โอ้
ระวังตกไปตายห่า
โอ้จะตกให้ดู
รู้มึงใช้ก๊อตอยู่มึงตกไม่ตายหรอก
ใช่ เอาไปไกลๆดิ เอ้เอาเอาเอาเฮ้ยระเบิดเลย โอ้ ถ้าตกไปจะแตกอย่างนั้นไหม
ไม่แตกเพราะมึงมีก๊อต
เอาขึ้นไปสิ
ถล่มประตูแม่งเลยเอางบถล่มมันก็ได้
ไอ้บ้า เปิดเซ่เออ โอ้โอ้สวัสดี
เอาระเบิดอะไรก็ได้ที่ร้ายแรงเนี่ยยัดแม่งให้บอมแม่งทั้งตึกนี่เลย
นี่ไอ้บ้า <laughs> โอ้
นั่นแหละ เออถูกใจกูเลยอย่างเงี้ยแหละ
เออ ไป เอาตามมึงแล้วเล่นๆไปเลยเอา ผิดทางไรหนู เอา
ครับป๋า
ดีมาก จะลงฆ่าสตอกเกอร์ให้ได้นะไอ้หนู
รับทราบ
เอาเปิดแอดมินแม่งเลย
รับทราบ
เจ้านายเขาสั้นนะ
ถูกต้อง
จะบ้า
ทราบอยู่แล้วคนอย่างข้า
เอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ค้างอีกรอบนึงนะ เฮ้ยจะรีบไปไหนวะ เฮ้ยกด slow motion ด้วย
ที่ผมเป็นคนใจร้อนนะครับ
ต้องฆ่าให้ทัน
รับทราบ
ถ้าฆ่าไม่ได้จะฆ่าเองแทน slow motion ดิไอ้ทำไม
พลาดไม่ได้ โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้แหละ เออนี
เต็มเต็มเลยครับเต็มเลย
่ เฮ้ยเดี๋ยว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 
เละเทะ
ปรับก๊อตเดี๋ยวเดี๋ยวตาย เออ ไปไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูจะเจออีกที่
รู้แล้ว
slow motion ครับ ปึ๊บ ตึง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 
ตึงตึงตึง
สวัสดี อ่า อร่อย
น่ากินเนาะ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวคอมค้าง อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันอีกแกโธ่จะรีบวิ่งไปไหนเอ้ย เอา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 ระเบิดกันหมดเลย เอ้ยเอ้ยไอ้เปลี่ยนเป็นไดนาไมต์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 ถู
ทราบ
จะใช้ noclip หาตืดตืดมึงเหรอ
ทำไมกูคนเทพคนเทพเล่นต้องเข้าใจ
เทพตรงไหน เออฮะ ลงไปสิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เอาปืนยิงไป
ข้างหลังมึงอะระวัง
กูใส่ก๊อตจะกลัวอะไร อ่า นี่
เดี๋ยวปืนกูนักใช่ไหมมึงต่อยนะ
นี่ ปุ่มอะไรวะศูนย์ใช่ไหม
ใช่ศูนย์
ด่า ตูม
ฮ่าฮ่าเละเป็นจุนไปเลย
เละเป็นโจ๊กครับ
โอ้โห
เอ้ย
ต้องอย่างนั้นนะเลิกทำไมกูจะเล่นต่อ
ฮะ
โอ้น่ากลัวเพลงน่ากลัวเพลงน่ากลัวน่ากลัวพ่อมึงไงดัดหวยแตกโอ้ย โอ้โหกดระเบิดได้เล่นหน่อยเลย
ท่าน ท่านกระจอกเถอะ
ใช่กระจอกชิบหายเลยกดระเบิดเล่นวู้
เออเธออ้าว เออ